จับมือพี่ลูกัสพี่ลูกัสจับมือน้องหน่อยพาน้องเดิน ไป ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือหารถยากอยู่พอสมควรนะเพราะว่า มันแน่นไปหมดเลย สวัสดีค่ะ ลูกัสสวัสดีครับ ลิซ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้พาเด็กๆมาเที่ยวสวนสัตว์นะคะลิซ่านางซึมๆค่ะเหมือนนางจะเริ่มเมารถนะคะแต่ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะกำลังหาที่จอดรถค่ะคนเยอะมากๆเลยค่ะวันนี้เนาะเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์นั่นเองค่ะดูค่ะที่จอดรถคือเต็มทุกที่เลยนะคะเหลือว่างไว้เฉพาะที่สำหรับคนพิการนะคะซึ่งเราก็ไม่สามารถจอดได้นะคะ
Ja,
ถ้าไปจอดที่คนพิการก็จะโดนปรับอีกนะคะ ก็เลยต้อง
Die was ook plek trouwens.
ขับไปเนี่ยค่ะท้ายๆนู่นนะคะยังว่างอยู่นะคะข้างหน้านี่คือเต็มหมดแล้วค่ะ ก็เข้าใจแหละค่ะเพราะว่า2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะก็ ฝนตกต่อเนื่องเลยนะคะวันนี้ก็เริ่มที่จะแบบไม่มีฝนตกแล้วอากาศเริ่มจะดีขึ้นแล้วนะคะถึงแม้ว่ายังจะไม่มีแดดนะคะวันนี้แต่ว่าฝนก็ไม่ตกค่ะ แล้วก็เป็นวันหยุดด้วยนะคะผู้คนก็เลยพากันมาเที่ยวสวนสัตว์เยอะนะคะวันนี้เนาะ ได้ที่จอดรถในป่านะคะ <laughs> ที่จอดรถของสวนสัตว์
Burgerzoek!
อ่ะสวัสดีครับอีกครั้งหน่อยลูกัส
สวัสดีครับ
ลูกัสตัดผมใหม่นะคะเมื่อวานแม่ตัดให้นะคะสั้นไปนิดแต่ก็ข้างหน้าไม่ได้สั้นมาก
Ja, Chang, ja. Twee. Twee.
สองตัวลูก
Ja.
สองตัว
Chang, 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 chang. Ja.
ลูกัสเห็นช้างช้างช้างไหมลูก
Mooi hè? Kijk nou. Wat zie je daar?
โอ้
Oh, wat doet hij? Zie je dat? Wat doet hij?
ลิซ่าเห็นไหมลูกอะไรลูก
Oh, een tijger.
Tijger.
Een tijger, hè?
ฮะ
Grote tijger. Ja. Oeh, grote tijger. Grote tijger.
กลัวไหมลูกัสฟินนี่แอง นี่
Groot poesje. Hm?
ลิซ่า ลิซ่า bye bye มาหน่อยลูก bye bye มาหน่อยเลย
Ja, bye bye.
Bye bye
Bye bye, tijger.
ลูกัส
Bye bye. Ik vind hem best schattig.
Schattig เหรอ
Groot en schattig.
มาเร็วมาเร็ว อะไรอยู่ในนี้ลูก มีอะไรไหมลิซ่ามาดูนี่ลิซ่าลิซ่าลิซ่าเฮีย เห็นไหมน่ะ ตัวอะไรลูก นั่นไง
Oh, ja, daar. Dat is het.
มันมาแล้วลิซ่ามันเดินมาแล้ว
Wij zijn toch ergens hier?
Daar zit, daar zijn we.
We kunnen makkelijk naar de ocean.
Ja. Waar is dat?
อุ้ยลิซ่า มันจะมาหาลิซ่าแล้วลูก
Die valt erin.
เฮ้ย
Oeh.
เข้ามาในนี้ต้องถอดเสื้อกันหนาวออกนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนนะคะ ร้อนเหมือนเมืองไทยเลย ลูกัสจับมือน้องลิซ่าหันปากกัน
Zelfs ik wil mijn t-shirt uit, want het is...
ลิซ่าจับมือพี่ลูกัสลูกจับมือพี่ลูกัสพี่ลูกัสจับมือน้องหน่อยพาน้องเดิน ไป บรรยากาศดีจังเลยเนาะที่นี่เนาะ
Mama.
มีอะไรในนี้ลูก น้ำตกเหรอ Waterfall ลูกัสจับมือน้องลิซ่าจับมือพี่ เอาน้องไม่อยากจะจับแล้วนะตอนนี้
De mieren.
เออ
Wat is die kant?
เอามาทางนี้ ไปทางนู้น
De regen.
เอา พี่ลูกัสเดินช้าๆลูก เอา
Wat is dat nou?
ลิซ่า <laughs> อุ้ยเสียงนก
Gelijk.
อะไรในนี้ มีนกไหม ไปไหนลูกัส
Deze kant op. Ja. Zusjes aanlopen.
โอ้ลิซ่า
Kom eens.
เอาใส่เสื้อก่อนลูก
Die, hè. Die.
ออกมาจากที่ร้อนๆแล้วตอนนี้อากาศหนาว
Andere. Nee. Zo, ja. En die. Goed zo.
Daar zo wordt de brug.
ลิซ่าตอนนี้คือไม่ให้อุ้มนะคะ นางจะเดินเองแล้วก็นางก็ไม่อยากขี่รถเข็นนะคะ ไปเดินเองเลยแต่ว่าจะจับมือใช่ไหมลูกจับมือแม่ใช่ไหมโอเคค่ะ เก่งจังเลยค่ะ ไหนป๊าป๊า
Klewei.
ไม่ใช่กล้วยนะมันเป็น Nee, de geen banaan.
Hè, wat is dat, hè?
Nee, geen banaan.
Ja, nee?
มาเป็นไร
Hè? Oh.
ป้าป้าเดินไป
Wil die daar?
Die.
ป้าป้าเดินไปข้างหน้าไปข้างหน้า
Oh, je ziet het. Hij is net al.
Dit is een vrouwtje. Dat is een grote vogel. Dat is een grote vogel.
ลิซ่าไม่กลัวเหรอลูกลิซ่าจะไป
Dat is een grote vogel. Naar de kleine Nee. Daar bent u waarschijnlijk al langsgekomen. Nee, je moet die kant op.
ลิซ่าจะจับนก ลิซ่าจะจับนก ลิซ่าไม่กลัวเหรอ อ๋อจะไปหานกเหรอลูก
Pikt die.
อ๋อจับมือแม่
Ik zie grote
มานี่ลิซ่าเรียกมันมานี่เร็วลิซ่ามันมาแล้วมันมาแล้วนั่นมาเร็วลิซ่า มันมาเร็ว
Lucas, in de ramen zetten. Mag niet.
ลิซ่า จบท้ายด้วยม้าลายกับชีราฟนะคะ แล้วก็มีwhat is that for ปะ
Grote vogel hier.
Vogel
Ja.
มันคืออะไร Zwaan of nee toch
Nee, andere.
Wat als je naar beneden valt?
ชีราฟเหรอลิซ่า ลิซ่าเห็นชีราฟไหมลูก ชีราฟ
Bij mij.
ลูกัสหิว กินคุกกี้ไปหลายห่อแล้วลูกัส ลูกัสเฮฟิล เฟลอบ
Dankjewel.
ลูกัสห้ามกระโดด ลูกัสลูกัสลูกัสไม่ ทำ
Lucas, niet doen, niet klimmen.
เอาของแม่
Nu die doet.
ค่ะตอนนี้ก็ดูเสร็จแล้วนะคะ ดูสัตว์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กำลังจะพากันกลับบ้านนะคะ เดี๋ยววันนี้กลับบ้านไปนะคะ ก็จะไปทำเปาะเปี๊ยะนะคะ พอดีมีเพื่อนเอ็ดดี้จะมา ช่วยทำ เกี่ยวกับ ไฟฟ้านะคะ จะมา ช่วยเอ็ดดี้ทำเกี่ยวกับไฟฟ้านะคะ ติดตั้งสายไฟ เพราะว่าเราจะเตรียมตัวทำติดตั้งแอร์นะคะสำหรับ อีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะคะ ก็เลยจะมาเดินสายไฟอะไรก่อนนะคะ เพื่อนเอ็ดดี้เขาทำงานเกี่ยวกับด้านนี้นะคะ แล้ววันนี้เพื่อนจะมาก็เลย จะทำปอเปี๊ยะทอดให้ทานนะคะ ดูค่ะ ตอนนี้คือรถแน่นมากเลยนะคะ ฝั่งนู้นฝั่งนี้ แน่นเอียดเลยนะคะ ที่ที่เรามาตอนแรกที่ว่ายังโล่งอยู่ตอนนี้ก็คือเต็มหมดเลยค่ะ คนเยอะมากจริงๆค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ อากาศก็เริ่มดีแล้วนะคะ คนกำลังทยอยกันมาเยอะเลยค่ะ รถเราอยู่ไหนลูก ซุกสิ รถอยู่ไหนรถ มันอยู่แถวกลางๆนะป๊าป๊า in the middle ป๊าป๊าโต๊ะ
Nee, daar waren we niet op die rek zitten.
คือแบบคนถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือหารถยากอยู่พอสมควรนะคะ <laughs> เพราะว่า มันแน่นไปหมดเลย แล้วมันก็ไม่ได้แบบเหมือนในห้างเนาะที่แบบ มี หมายเลขบอกตามเสา อันนี้ก็คือต้องเดินสุ่มเสี่ยงกะเอานะคะ ไม่รู้อยู่ตรงไหน ลืมไปเลยนะคะ Ik denk ลูกัสเดิน เอาตัวมาแล้วลูก เห็นรถคันนี้นึกว่ารถเราแต่ไม่ใช่รถเรา เอาคันนี้ดีไหมลูก เอารถเบนซ์คันนี้กลับบ้านไหม <laughs> อยากได้คันนี้กลับบ้านจังเลย คิดว่าอยู่แถวนั้นป่ะปะได้อีกเดง คิดว่าอยู่แถวนั้นมันไม่ได้มาไกลขนาดนี้นะ ไหนลูกัสไหนรถเราอยู่ไหนลูก
Hier zitten de auto's.
หารถไม่เจอนะคะ ตอนนี้คือ ลิซ่าก็เริ่มจะง่วงนอนแล้วนะลิซ่า ตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าแล้วนางเริ่มนอนง่วงแล้วค่ะ แล้วมุกก็ต้องรีบกลับไปเตรียมทำปอเปี๊ยะทอดอีกนะคะ
Jongen, ben je omgereden?
ย่า
En dan ben je ingestoken.
และนี่โซแฟมันไม่ได้ไปไกลเด้อก็บอกแล้วว่าอยู่แถวนี้นี่ไง
Hier zo.
จริง ๆ ด้วยอยู่นี่ค่ะ เพราะว่าไม่ได้แบบขับไปไกลจากตรงนี้เนาะ
Gevonden. We hebben het gevonden.
ถึงแล้ว
Is het hem? Ja. Nu kan je de auto schoppen.
ลิซ่า กลับบ้านกันนะลูกนะลิซ่าลูกัส
Go.
Zitten, zitten blijven.
ค่ะตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านกันแล้วนะคะ แล้วมูก็จะเริ่มมาเตรียมผัดไส้ปอเปี๊ยะนะคะ เป็นเนื้อบดค่ะ เนื้อหมูบดนะคะ อันนี้ก็คือเห็ดหอมแล้วก็วุ้นเส้นนะคะ ที่แช่น้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็หั่นเรียบร้อยค่ะ ผักก็จะมีกะหล่ำแครอทนิดหน่อยนะคะ แล้วก็อะไรนะถั่วงอกค่ะ จริงๆก็ทำบ่อยแล้วล่ะค่ะ เคยลงคลิปทำแล้วล่ะเนาะว่าการผัดไส้ปอเปี๊ยะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวแต่วันนี้นะมูจะลองเอาเห็ดหอมมาเจียวก่อนนะคะ มารวนๆมาผัดกับน้ำมันก่อนค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมอีก เพื่อเพิ่มความหอมให้กับปอเปี๊ยะเนาะมีวุ้นเส้นก็แอบลงไปด้วยนะคะวุ้นเส้นเอาเห็ดหอมขาตั้งกล้องมุกก็ยังใช้แบบเก่าอันเก่าอยู่นะคะ แบบซ่อม มันซ่อมเอานะคะ ยังไม่ได้ซื้อใหม่เนาะมันก็อาจจะแบบปรับสูงขึ้นไม่ได้นะคะ ก็อาจจะเห็นอาหารเวลาผัดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็พอได้อยู่นะคะ แล้วก็ใส่เนื้อนะคะลงไปนะคะ จะทำเยอะเลยนะคะ ประมาณ40แผ่นนะคะ40ชิ้นเนาะพอหมูเริ่มจะสุกแล้วนะคะมุกก็จะใส่ผักต่างๆลงไปเลยค่ะ พอผักเริ่มสลดแล้วค่อยใส่วุ้นเส้นนะคะ เป็นอันดับสุดท้ายเนาะแล้วค่อยปรุงรสนะคะ ตอนนี้นะคะ อากาศก็ดีนะคะ ข้างนอกลูกัสก็ออกไปเล่นที่สนามเด็กเล่นแล้วนะคะ วันนี้เนาะก็อาทิตย์นี้ก็ดีขึ้นค่ะ อากาศมีแดดออกนะคะฝนไม่ตกค่ะ ก็เริ่มจะสู่สภาพอากาศที่ดีแล้วค่ะ หลังจากที่ฝนตกแล้วก็หนาวมาหลายสัปดาห์ติดนะคะ ใส่วุ้นเส้นลงไปนะคะ ก็จะปรุงรสไปเลยนะคะ ก็นี่ค่ะ ซอสปรุงรสนะคะ ซอสแม็กกี้นะคะสำหรับ ปรุงรสแบบประเภทผัดนะคะ แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ ไม่ต้องปรุงเข้มข้นมาก เดี๋ยวไปกินกับน้ำจิ้มนะคะ เอารสอ่อนๆ น้ำตาลสัก3ช้อนชา เสร็จแล้วค่ะ ไส้ปอเปี๊ยะของเรานะคะ ก็กองพูนเป็นภูเขาเลยนะคะ เดี๋ยวรอทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปห่อนะคะ ค่ะ ตอนนี้เพื่อนเอ็ดดี้เขาก็มาถึงแล้วก็พากันขึ้นไป เดินสายไฟข้างบนนะคะ บน ข้างบนนะคะ บนห้องนอนเนาะ เพราะว่า เราจะ ติดตั้งแอร์นะคะ ที่ห้องนอนนะคะ แล้วก็ ข้างล่างด้วยก็ติดข้างล่างด้วยนะคะ แล้วก็ข้างบนด้วยเนาะ ส่วนลิซ่านางก็ดูทีวีไปนะคะ ให้นางดูทีวีไปก่อนค่ะ เพราะว่าแม่ไม่ว่างดูแลนางนะคะ แม่ก็ดูนางค่ะ แต่ว่าไม่ได้ว่างไปแบบ อยู่กับนางอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าต้องทำกับข้าวนะคะ ไม่สวยหรอกค่ะ ก็ เดี๋ยวห่อเสร็จแล้วเรามาทอดกันนะคะ
Dat is de fiets. Die bovenop
Ik hoop niet zo heet voor jou.
nul kleuren, want hij is op.
No.
Deze saus en
Hoeft niet eens.
spinrollsaus. Thais merk.
De echte, de goeie.
Dat is lekker.
Lekker?
Ja.
Lekker? Gelukkig.
Als eerste keer?
Jouw eerste keer?
Nee, van jou.
Nee.
Nee, vaak. Vaak gemaakt.
Regelmatig.
ค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเราในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ